โด่งได้ไหมก่อนขึ้นเวทีอ่ะกูอยากให้พูดเลยแบบว่าเคยเล่นเกมติดพวกแบบเกมกดปะเขาจะมีแบบว่า มีแบบ อะไรอ่ะ
ไอ้นี่งูกิงกอง
ข้ อความของตัวเองหนึ่งข้อความที่แบบต้องการจะบอกคู่ต่อสู้เช่นแบบว่า จำฉันไว้ให้ดีนะหรือว่าแม็กแกสู้ฉันไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย ขอหนึ่งประโยค ที่นิวตี้อยากจะพูดถึงคู่แข่งนิวตี้อุ้ยน้ำลายไหล นิวตี้อยากจะบอกคู่แข่งนิวตี้อ่ะให้บอก ใครบ้างนะมีใคร
มีสองคนเหรอคะซอนกับ
พี่แม็กค่ะ
แม็ก
กูบอกอะไรก็ได้พรุ่งนี้ก่อนขึ้นเวทีเดี๋ยวจะมีอะไรแบบเนี้ยให้เซอร์ไพรส์ เพราะฉะนั้นลองฝึกไว้ นิวตี้ลองพูดกับมีใครนะซอนกับใครนะ
พี่แม็ก
พี่แม็กอ่ะลองพูดพี่แม็กก่อน
มองหน้าไปยัง
ไงผู้ใหญ่วันนี้
โอเค
ไม่ค่อยมีอารมณ์จะ
ลองพูดกุญแจซอนซิมองหน้า ขู่ลองขู่ซิลองแบบว่าลองหาประโยคแบบประโยคกัดจิกเจ็บๆที่แบบว่าให้เขายอมแพ้เราอ่ะ ให้เขาแบบว่า
ยอ
เหมือนกับอย่าขึ้นมาเลยเวทีเนี่ยไม่เหมาะกับเธอหรอก
โอ้ย
แพ้ซะเถอะ รู้สึกอะไรบ้างไหม
ขออีกเรื่องขออีกนิดนึงขออีกเรื่องนิดนึงขออีกเรื่องนิดนึง
เกือบดีละ
แพ้ซะเถอะไอ้น้อง
เดี๋ยว ขอพิธีบ้างสองคนมีใครบ้างนะซานิกับ
โอ้ยหัวยุ่งเลย
ซานิกับนุกนิก
พูดกับนุกนิกก่อน
นุกนิกอะ ตัวแตกหรือยัง
อุ๊ย
เอ๊ะ คุณพ่นอะไรใส่
เอาขู่ไม่ใช่
ขอ
พ่นพิษใส่เลย
ขู่
ขู่ขอประโยคกิมแบบเล็กๆกิมมิคขู่นิดนึง
นุ
มองหน้ามองหน้า
เอ๊ะของนุกนิกใช้กับพี่ไม่ได้หรอ
นี่ ทีขอกับซานิ
ซานิซานิ
ซานี่เหรอ ซานี่เหรอ ยังไงพลังพี่ก็เหนือกว่าอยู่แล้ว
ขอเป็นกุญแจบ้างกุญแจ ใครบ้างนะ แอนกับ
นิวกับ
แอนกับนิวกับนิว สมาธิเดี๋ยวเหอะ มองตา ครู
เจอกันวันพรุ่งนี้
ขอแบบขอมี subtext ได้ไหม
มี subtext
มี subtext ใส่เข้าไปว่าใต้คำว่าเจอกันวันพรุ่งนี้
เจอทำไม
เจอทำไมใส่เข้าไป
ดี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 
อาการน่าเป็นห่วง
พูดกับพี่แอนสิ มองหน้าพี่แอนพี่แม็กถอยหลังไปนิดนึง
ใช่มีคุณแล้วนะ
คนที่ถูกรัก
หาประโยคอื่นบ้าง ขู่เขา
เออ
ขู่เขาใหม่พี่แอนมองหน้าน้องหน่อย
ไว้เจอกันบนเวทีค่ะ
นี่ นิ่ม
ขอโทษพี่
บา ซานิบ้างซานิของใครบ้างนะซานิ
ที
ทีกับ
แม็กครับ
แม็กแม็กก่อนแม็กก่อน
อย่าเผลอจูบปากแล้วนะ
ขอนั่งได้ไหมคนดูไม่เห็นคนไม่เห็นไม่เห็น
นะน่ากลัวจริงๆด้วย
ขออีกทีนึง
น่ากลัว ก็มันแข่งเซ็กซี่อ่ะ
อย่านะหนึ่งสองสาม
อย่าเผลอจูบปากแล้วนะ
แม็กมองตาเขาด้วยสิไม่กล้าเหรอ เอาใหม่
ผมมีเหรอแม็กจะไม่กล้ามันสู้จะตาย
แม็กมองตา
อย่าเผลอจูบปากแล้วนะ
โอ้ย อ่ะ ซานิ ซานิกับที
ว่าไงจ๊ะ
ไอจังหวะอักเสบพิธีอ่ะเดี๋ยวหนูจะทำให้ดูใหม่
นี่
แรงอ่ะไม่รู้จะพูดอะไร
อ่ะนิกนุกนิกนุกนิกอ่ะนุกนิก
หาว่าเต้น
มีใครนะพี่แอนกับพี่ทีอ่ะพี่แอนก่อน
ดีมากเลย
นี่ หน้าร้ายหนูนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ จบรายการนี้ครูจองเลยนะ
พี่แอนพี่แอนพี่อย่าเครียดนะ
เครียดตรงนี้เลย
แอนเอาต่อไป
กับพี่ที
เก็บหน่อยได้ไหม
หนูจะพ่นน้ำพ่นพิษใส่หน้าพี่
ไอ้ที่เปียกๆเลยน้ำ
ตอนนี้ไอ้สมศักดิ์มันตายไปแล้วนะหนู
ขออีกที
น้ำลายเนี่ย
ใจเย็นมองหน้าพี่
คนนี้เขินที่แกตรงไหน ผู้ชนผู้ชน อย่าตกเป็นของหนู
ไม่ใช่
อ่ะครู
คิดว่า beatbox อ่ะจะเก่งมากค่ะ
คิดว่า beatbox จะเก่งนักหรอ
ไม่ได้ใช้นะครับพรุ่งนี้ไม่ได้ใช้นะครับ
อ่ะพี่แม็กพี่แม็ก กับพี่ทีก่อนพี่แม็กกับพี่ทีเอ้ยพี่แม็กกับนิวตี้
น้ำลายคนกี่รอบ
ถึงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะแต่พรุ่งนี้นิวได้เปลี่ยนใจแน่
นี่ นิวเปลี่ยนใจหรือเปล่า
นิวอยากจะโต้กลับ จริงๆจริงๆทำเป็นเวทีเลยดีกว่า
ซับเทคลึกมากอ่ะพี่แม็กกับตานีนั่งมองตาเขาหน่อยแล้ว
แขนเคืองมาก
มอง
ใกล้จัง ใกล้จัง
เราเนี่ยมอง นี่เหรอ กุ๊กกุ๊ก
เออ แค่นี้เหรอ
นี่ครับ ไม่ต้องมีคำบรรยายครับ
แล้วกุ๊กกุ๊กแต่ขอขู่เป็น subtext ได้ปะ จะบอกว่าอะไรกุ๊กกุ๊กว่าเขาแบบเขาแค่แบบ เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อหรือเปล่าหรือยังไง
หน้ามันบ่งบอกมากอะ
กุ๊กกุ๊ก
เติม S เป็นพ่อขู่พจน์
มีเติม S ตลอดเขาที่แล้วให้เล่นเขาก็เล่นเป็นฝรั่งสับปะรด
ดู วันสับปะรดดู
สับปะรด
คือพี่แม็กมักจะไม่อยากมีของอย่างเดียว ต้องเติม S ต้องเติม S
พี่แอนใครบ้างนะ
เมื่อกี้
คุณจะซอนกับลุงนิก
คุณแจซอนคุณแจซอนคุณแจซอน
โอ้นี่มัดผมอย่าเลยนะ
มัดผม
เอาผมเอาเห่าเข้าสู้
สะบัดรังแคใส่
เออ
คุณแจซอนมองหน้าพี่เขาอย่ากลัวอย่ากลัว
ขู่ เจอกัน จบ
ขอเสียงขอหนักแน่นกว่านี้ขอเสียงแบบมีความลึกกว่านี้ได้ไหมเจอกันแต่แบบว่า
เรื่องอะไร
เธอแพ้แน่คำว่าเจอกันนั่นแหละ
ซอน เดี๋ยวเจอกันนะ
เออ อ่ะนุกนิกบ้างนุกนิก นุกนิกมองหน้าพี่เขา
ไม่ดูน้ำตาดิ
ใช่เป็นพี่
หนึ่งประโยค
เธออ่ะ ก็ดีมากมากเหมือนกัน
เออ แรงแรงอ่ะนะครับพรุ่งนี้จำสิ่ง